สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะผมมา นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ นี่ด่านล้วงในตำนาน มา ด่านล้วงที่เราจะชอบเล่น ไม่รู้ ไม่รู้มีตรงไหนบ้างนะ ไม่ได้เล่นหลายวันนะผม โดนเคาะแน่ปืนโคตรแรงอ่ะ โอเค ผมจะลองเดินเข้าไปนะครับ ไม่รู้ผมจะโดนลั่นเปล่า ผมไม่ติดโดนลั่นนะ ขั้นสูงเลยแหละ เดี๋ยวเพื่อนระวัง โอ้โห โดนจากด้านหลัง พอมันหยุดหยุดได้อยู่แล้ว มันนอนหมอบริมดิ่งเนาะ เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย เราก็ล้วงบนเดี๋ย ไม่น่าได้นะ คือเราเดินบีแล้วก็ล้วงฝั่งบน มันมีรถมาด้วย มันจะเข้าบีวะ แม่งเอ้ยปืน เล่นปืนเคาะเคยชินไง เล่นปืนเคาะจนเคยชิน เอากดไม่ไป แตกถังแตก แตกหมด โอ้ยขอบคุณมากที่พามา ทำให้เราเดินเร็วขึ้น หมอบไว้หมอบไว้ ใจเย็นใจเย็น โอ้โคตรเดือดเลยว่ะ รถถัง ต้องไล่ไปอ่ะ ยิงมาเลยรถถังโอเค ยอด ขอไล่หลังเนินอ่ะ โอ้โห มุมยากเลยตรงนี้ ไม่รู้งี้น่าได้ปืนเคาะดีกว่า โอเครอคำไว้ น่าจะเดินขึ้นหน้าไปนะ กลัวได้บุกมาจากช่องหลังว่ะ มันเข้าได้นะช่องหลังเนี่ย เพื่อเราคุ้มกันไปแล้วใช่ไหมช่องช่องหลังเนี่ย ยิงสุ่มก่อนแล้วกัน สุ่มไม่มีแล้วว่ะ สุ่มไว้ก่อน มันจะเข้าวะเข้าบีวะ โอ้โหไม่มีใครเรียบร้อยแล้วมั้งบี โอ้โห โดนหมอบ ยิงโดนคนผมก่อนว่ะ เพื่อนเพื่อนไปไหนวะ ไม่มีใครอยู่เลยเว้ย โอเค มาเกิดมาเกิดด้านใน มาเกิด A แล้วก็ขึ้นบนนะฮะ มันมีอยู่ในรูถ้ำคนหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าโดนไปยังนะ เดือดมาก โอ้ผมไม่ได้เล่น มาสักพักเลยนะเนี่ย โอ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เยอะเยอะ ด้านล่างไม่เห็นนะ เปิดบังเกอร์ก่อน ใครใครใครลงควันวะตรงนี้ เราใช้สูตรหลวงนะ รอดูจังหวะก่อน ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย อาร์ พี จี ไประวัง ขอไล่เลย ต้องขอไล่ว่ะ อาการกระตุนด้วนเลยอะ มาไง เพื่อนโดนตรงไหนวะ โอเค ไปบุกไป ล้วงแม่งเลย โอเค แม่งแหลกว่ะเพื่อนแม่งแหลกจัดเลยอ่ะ อืม โอ้โห อะไรครับเนี่ย ความแหลกนี้คืออะไรกัน เดือดจ้าด อืม ยิงจากมุมสูง เข้าไป ขึ้นไป สั่งของกันแล้วมั้งเนี่ย ระวังด้วย ตามลงหลังได้ป่าวะ นี่อย่าค้าง โอ้โหดู ของผมค้างครับเพราะมันแหลก โอ้โห แหลกอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ถึงกับค้างเนี่ย โอ้โหถึงกับค้างอ่ะดูดิ ความแหลกของคอม ไล่เราไปก่อน ผมไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับเพื่อนๆนะ ว้าวเร็วๆ คือระวังด้วยไม่ไม่ไม่ใครมองเลย โอ้ยมันกระดกตอกแตกตอกแตก ยิงไม่ได้ว่ะ โอ้โหแล้ว ต้องหลวงว่ะ คือมันติดมุมเสามันไม่ไหวว่ะ โอ้สู้ยากเลยครับ พวกนี้มันเล่นหลายมุมมาก แล้วดูเข้าเข้าบีแล้วด้วย ไป ไม่มั่นใจมันขึ้นมาทางยังไงฮะ อาจจะ ไปไปไป ไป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 มันถอยไปแล้วอ่ะ ไปไปไป โอเคหมดแล้วมั้ง ก็อ้อมลงด้านข้างนะไม่แน่ใจว่า ว่า work ไหม ลองทำดู ตอนนี้ผมไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นนะอาจจะยังไม่มี ไปไปไป แหลกมากเลยเพื่อน อ่ะลองเล่นนี้ดู มีตัวเปล่าวะ ไม่เห็นเลย โอ้โห มันไปไหนหมดวะ โอ้โหเหมือนโดนระเบิดลงอ่ะแล้วเพิ่งจะมา มาเกิด บี ไอ้มาเกิด เอ พูดผิด ไป ยิงไล่บนก่อนติด เอาพีจีอัดไป มันจะเข้าบีกันวะ โอ้โห มันขึ้นไปข้างบนได้ยังไงวะ โดนจากข้างบนอีกแก มันต้องไปไล่ค้ำบนนะแท้ๆโอ้โหแป๊บนึงอะ มันมีตัวข้างบนเกิดบนเลย เอาเพื่อน โอ้โหบานเลยข้างบน ไม่ใช่น้อยๆนั่นน่ะ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป ให้ตรงที่จุดก่อน ค่อยอบไล่ลงมา โอเคมันขึ้นบนนี้เหรอ ฉลาดเดินขึ้นนะเนี่ย มันหาทางขึ้นได้ยังไงวะ โอ้โหมุม ต้องมีคนค้ำอะ ผมลงละ ต้องดัก เราดักบนนี้ก็ได้ บนนี้น่าจะดักได้อยู่มั้ง ไประเบิดไฟ เครื่องบินไล่ยิงสบายเลยเว้ยเฮ้ย ตอนนี้ยังไม่เห็น ไม่รู้ว่ามันเดินมามุมไหนบ้าง เราดักเราดัก รถถังกำลังไป จุดล่างเหรอ ป่ะเล่นล้วงเลยไหม มันแหลกอะเพื่อนผมเล่นล้วงลำบากมาก อือหือ ไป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 มันรู้ละมันรู้ละ ใช้วิธีแบบปีนปีนเครื่องบนแทน มันรู้แล้วมันรู้แล้ว เอ้าเปิดมาไงวะ ไล่เช็คก่อนเจ็บเลยทีนี้ ต้องลำบากวิ่งมาเอายาวะเนี่ย ไป อืมโอ้โหย โอ้โหย โคตรเดือด อ้าว ห้าตายเจ็ดแล้วเนี่ย เดือดจัด มาอีกลูกแล้ววะรอดูกัน มันจะไปลงไหน ลง เอ ว่ะ ลงใส่พวกเราใช่ปะ ไป มีหลอนน่ะบอกเลย แหลกมากเลยว่ะ โอเคไป ฮึบ อืม อืม โอ้โหเป็นไง ดึงมาตลบตรงนี้ เดือดจัด มีหลอนนะผมบอกเลย มันโดดร่มไม่ได้ประเด็น อะไรครับเนี่ย เฮ้ยมาเกิดไหนเนี่ย บ้า มาเกิดตรงไหนเนี่ย เหมือนมาเกิดผิดจุดอะ ชุบได้ป่าวะ หมอนี่ หมอนี่สบายเลยนะ คือโยนโยนยาได้รัวๆเลย คือมันมาเกิดผิดมุมผิดมุมอะ มาเกิดหาอะไรตรงนั้นไม่รู้ ไป ไป ยื้อยื้อสุดชีวิตแหลกถึงแม้จะแหลกเราก็ไม่สนใจ โอเค โอเคเพื่อนจะเล่นสูตรเดียวกับเราอ่ะ แหลกจิ๊บเป่งเลย โอ้ย แหลกตาย หลอนแล้วเริ่มหลอนแล้วนะ มาแยะ โอ้โหเครื่องบินมึงยิงกับเพื่อนอะ อืมใส่พวกเราแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูจากลักษณะ ไปดักมัน มันมีตัวอยู่ว่ะ พยายามเข้านะผมดักริมนี้ไว้ก่อน แหลกว่ะ ไปเพื่อนระวัง ยังไม่ได้เข้าใช่ไหม ไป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  ยิงข่มไว้ก่อนอะ หมอบไว้หมอบไว้ โอ้โหเดือดจัด ปูควันมาเล่นตรงนี้ ไประเบิดแกะ จะลงไหนวะเนี่ย โอเค ไป โอ้ย ลงในตอนนี้วะ เสียจังหวะเลย ไปไหนหมดวะ โอ้โห คือหมดเกลี้ยงเลย เราไม่ได้นี่เลยวะ ไม่ได้เป็นคนสั่งของนะ นี่ไงไม่โดนหรอกนะ โคตรมัน อยู่ด้านล่างนะ หย่อนไป บุกแม่งเลย โอ้ยโดนจากไกลๆครับ แต่เล่นทนายครับเล่นทนายเคาะ เล่นขาเก้าแปด เอ้ยเราเล่นเล่นทนายบ้างได้ไหม มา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 ลองเล่นทนายมันมีทนายอยู่ด้านบนนะ เอ้ยไม่ใช่ละ มันเห็นนะมันเห็นเราก่อน เอาเอจะโดนชิบหายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปลี่ยนปืนแล้วว่ะ เล่นอย่างนี้ไม่ไหวแน่ต้องต้องยึดยึดเอก่อน ไปเอ โอเอไม่ไม่ได้ว่ะ บีตัวจะหลุดเดี๋ยวหลุดเอานะบีอ่ะ ไป ไป บุกไป โอ้ แม่งต้องหมอบเลย ไม่มีตัวยิงก็ไปโดนเมื่อกี้ มือฝีมือตกจัด โอ้โหเราไม่ได้เล่นนานนะฝีมือตกจัดเลยอะ โอเค โดนไล่มันถึงนี่เลย ไป อืมยัดจะแหลก บุกว่ะ แตกหมดแตกหมด เดือดโคตรโอ้ย อืม กระสุนฟรี โคตรเดือด เดือดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะโอ้โห อะไรล่มค้าง นึกว่าคนโดดล่ม โอเค ว่า โดนสไนยิงแน่เลย เข้าไปหลวงได้บอกว่าโอ้โห เครื่องบินว่ะ ปาระเบิดไม่ได้ด้วย sniper ดักว่ะ ไม่รู้มีตัวเข้าป่ะนะ ไม่เจอ ไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลย มันไปเล่นมุมไหนกันหมดวะ มุมนี้ก็ไม่เห็น ข้างบนเห็นได้อยู่ วิ่งล่างได้บอกว่า ไอ้ ลองวิ่งล่างดูนะ แรกแม่งเลย <laughs> เพื่อนคงจะมาด้วยเมื่อกี้ โคตรเตียดอะ จังหวะจังหวะมันมากเมื่อกี้ โอ้โหแหลกจัด เล่นแบบพีที่ ยิงไม่โดนเลย โอ้ย จะโดนปะวะ เป็นไง บุกแบบนี้เลย ตายเปล่าตายเปล่าติดไม้ เรียบร้อย โอ้โห ติดกิ่งไม้ตาย <laughs> ยังเดือด มันคงจะงงอ่ะ แหลกจัดเลยเพื่อนๆเอ้ย ไม่หนุกเลย ไป อ๋อดอง โอ้โห ยังเมามัน ถ้าไป reset คอมใหม่นะแหลกจัดไปลุยต่อ จะโดนบอกว่าเนี่ย จะไม่โดนบุกเนาะ ไป โอ้เจ็บเจ็บจัด ได้คิวอาทิตย์ไป โอ้ย เดี๋ยวนิดเดียวแล้ว แต่ไหลหลบหลักกู อืม อืมหมอบตาย <laughs> เดือดจัด sniper มีโอกาสได้ยิงอ่ะ เขาเรียกว่า วิธีทำให้หลอน หลอนกว่านี้ไม่มีแล้วไปเพื่อน เอ้ย อ๋อผมเจอละ sniper ตัวเดียวครับ ชนะแล้วมั้ง เอาวะมาเหลือตัวเดียวเองอะเนี่ย เอาวะ เรียบร้อย สิบเจ็ดตายสิบเก้าครับมันอยู่นะฝีมืออาจจะตกไปหน่อยแต่มันครับ